เดอะสตรีทคลินิกด้วยนะคะ ขอบคุณใจดีคลินิกด้วยนะคะ ขอให้รวยขอให้รวยค่ะ
ปีที่สามงามโลวันเห็นสมควรเขาได้สาพี่น้องเอ๋ย อีสานนครศิลป์แสนสง่าเจริญแสนลดนาบ่มีลาดอกตำเลย ใช่เลยก่อนบาดตน พระองค์ทานพระทรงสีอลานี้มีอขวัญกะเราไล่เมืองฟ้า มุตามีลายล้น ล้วนแต่คนแสนสง่า ผมมีไม่ผู้โสภา นั่นคนถูกให้แต่ผมนั้นรักจริงพ่อแม่ ยังไงสูงยอดยิงเป็นแก้วกิ่งดอกลานี้องค์ผู้มีหัวใจ ดังผาไทยเท เท้า
แฟนหนุ่มสาวอยู่ทางหน้า ยะโสกาให้มา มอง ฉันขอเล่าเป็นสำนวนตอนเฉลยอ่างวางบันดอกตอก่อน ประวัติฉันซับซ้อน ข้างก่อนเคยมีผัวมีบุตรีนางเดียวแต่ว่าโตดำปี ผัวกันนี้เสียสามลูกนาดำฉันเปิดนายจังไปฝากผู้ไอ ก็ไล่บ้านดอกผ่านมา พ่อดีองค์เจ้าฟ้า เดินป่ามาเห็นฉันเกิดสัมพันธ์ไม่ตีจังอ้วมจอมกาสาเจ้า ลูกป้าเอามา เลี้ยง ย่านพระองค์ทรงนายจังปิดบังพระบาทไทย จนป่านนี้ ดอกผ่านมา แฟนฟัง
สุขสวัสดิ์กระจัดห่อนผู้ฟังก่อนจงสดชื่นขอให้แสนราบรื่นขึ้นนี่ท่านผู้ฟัง สมณะเพื่อตั้งมหาราชผู้มินข้องแผ่นดินมิสุขถูกบ่มีมากไกล ไม่เห็นสีองค์เขามรณะเสียจากวิพุตาลูกน้อยหลายหล่นห่วมกัน ส่วนหยาดฟ้าวานันเป็นเมียใหม่แห่งสองนับแต่ของกันมาก็สมเย็นเลื่องเลื่อน
ขอถวายบังคมเจ้าเหนือหัวองค์พระบาท หยาดฟ้าคือมิงแก้วเมียเจ้าพี่พระองค์หม่อมฉันหยาดฟ้าพร้อมด้วยพระโอรสทั้งหาขอถวายบังคมเพคา
หม่อมฉันเฉลิมพลและน้องๆถวายบังคมพระยาคาเสด็จพ่อเสด็จแม่
หม่อมฉันอมาตย์จิตรเสนพร้อมด้วยอมาตย์ไทยขุนและกับแม่นมอัดแม่นมน็อตขอถวายบังคมพระยาคาองค์เหนือหัวพระมเหสี
แม่นม
เพคะ
โอ้อยู่คนละมุมคนละแจ๋เนาะ เอาคัก
ธรรมดาละย่าแม่ มือนี่อนุโลม
อนุโลมเนาะ
ค่ะ
มือนี้มือปิดวง
จ้า
ขอบคุณเด้อขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ขอบคุณเฮียหน่อยบอสโนตขอบคุณคุณหมอกรวินขอบคุณซ่อหันสีผู้ประสานงานหางานให้เฮานะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังแรงใจ แม่นม
เพคะ
เราในนางทองใบ
ห่วยย่าแม่ เสด็จแม่เว้าว่าถือกนะเพคะ
แม่หยัง
ท้องใบมาแต่ใสเสด็จแม่นี่ซื้อว่าหยาดฟ้านะเพคะพระองค์เสด็จแม่นี่เว้าเลอเลื่อนนะเพคะ
จังว่านั่นแล้ว
เว้าไม่เพคะเสด็จแม่
ว่าไม่ มอมฉันซื้อว่าหยาดฟ้าเพคะ เสด็จพี่
เป็นจังไดล่ะ
เงินของตุ้มหูอีฉัน
แหวออกซอยปะ
บอ มอมฉันในหยาดฟ้านี่ต้องกราบขอบพระทัยพระองค์เหลือเกินที่ทรงเมตตามอมฉันมอมฉันที่จงรักภักดีต่อพระองค์และหากลูกชายต่างหากของพระองค์เปรียบเสมือนลูกของมอมฉันเองเพคะ
ญาติฟ้าเอ้ยถึงว่าตัวของเธอจะเป็นหญิงสามัญชนคนธรรมดาแต่ว่าเราก็รักเจ้าคือเก่านั่นแหละญาติฟ้าเอาเราวันนี้มาพร้อมหน้าพร้อมตากันแล้วลูกเอ้ยคือว่าเดี๋ยวนี้นะพวกเจ้าโตเป็นหนุ่มกันหมดแล้วเพราะว่าอยากจะให้พวกเจ้านั้นมีคู่มีคองโดยตัวกระพอจะจ้าการไปเสกสมรสโดยการให้ผู้หญิงสวยๆมาให้พวกเจ้าเลือกพวกเจ้าจะว่าจะได้กันละลูก
คัดเลือกคู่แต่งงานบอกพะยาค่ะเสด็จพ่อ
ถูกแล้วลูกเอ้ย
เรื่องนี้หม่อมฉันเห็นดีด้วยเป็นอย่างยิ่งพะยาค่ะ ตอนนี้ตัวหม่อมฉันเองและก็น้องๆก็ได้ไงเป็นบ่าวแล้วแต่ว่าหม่อมฉันห่วงแต่น้องแซ่ลานั่นละเสด็จพ่อ
เป็นจังไหนล่ะลูกฮะ
หม่อมฉันว่าน้องยังน้อยยังหนุ่มอยู่การที่สิเอาลูกเอาเมียการที่สิคัดเลือกคู่ในครั้งนี้นะมันเป็นเรื่องใหญ่ ลองถามความสมัครใจของน้องเบิ่งก่อนบ่พะยาค่ะ
เฉลิมเกียรติลูกสลาของแม่
พยาค่ะเสด็จแม่
เป็นจะได้ย่างเอาเงินหลายเมียติลูก
เมียพยาค่ะเสด็จแม่
ย่างขึ้นย่างลงหลายเมียเห็นบ่
แม่เราพยาค่ะเสด็จแม่
เมียก็โอสาเอาลูกลาหาเงินคักๆละเฮา ลูกเอ้ยตอนเนี้ยพี่ทั้งสี่ของเจ้าตกลงปรงใจเสียวลูกเอาเมียแล้วเฉลิมเกียรติลูกสลาสวาจะได้สิเอาบ่ลูก
พยาบ่พ้นเก่าเสด็จพ่อเสด็จแม่พยาค่ะว่าถึงโตมอมฉันนี่ กับบ้านอยากได้ลูกได้เมียดอกพยาค่ะเสด็จพ่อเสด็จแม่
เป็นหยังล่ะลูกหลา
หม่อมฉันยังหักและห่วงทั้งสองพระองค์อยู่นะพยาค่ะให้หม่อมฉันนี่ได้ดูแลทั้งสองพระองค์ต่อไปก่อนนะพยาค่ะเสด็จพ่อเสด็จแม่
ลูกแม่เอ้ยพวกเจ้าเป็นบ่าวแล้วอ๋อให้พ่อแม่สบายใจคำเอ้ย อย่าสุภาลอยเอ็ดเลือนท้องเมืองบาน การแต่งงานในคราวนี้คือหัวใจอันยิ่งใหญ่สมเป็นลูกเจ้าฟ้าให้คนยองดอกว่าดี ให้คือกับผู้อาย เว้าง่ายดอกฟังความ จิตสำรวมสำนึกให้หินตองบังเด้อเจ้า
พ่อได้ฟังมันดาเบา มันเอาอังในใจจิตมโนชายขนึงคิด ห่วงน้ำบิดาไทย นักหัวใจผู้เป็นลูกถูกพมารดาสร้าง เลยต้องเหตุในสมบังแม่นบอกยินดีด้วย แต่ป่าเท้าก็บอกขีน ในยามนี้
ว่าจะได้ก็ลูกฮะ
เสด็จพ่อเสด็จแม่พะยาค่ะ
จ้าลูก
ถ้าเป็นความประสงค์ราชองค์การของทางเสด็จพ่อเสด็จแม่แล้ว โตลูกก็บ่อยากขัดพระทัยดอกพะยาค่ะเสด็จพ่อเสด็จแม่
หมายเข้ามาตกลงแม่นบ่ลูกหลา
ตกลงพะยาค่ะเสด็จแม่
นี่ แม่น้องเอ้ย
ขาเหอ
ลูกชายเฉลิมเกียรติของเราตกลงพวกใจที่เจ้าลูกเอาเมียแล้ว
โอเคเพคะ
พวกเจ้ามีความคิดว่าจังไหนล่ะฮะ
หม่อมฉันนี่คิดว่าการเจียวผู้หญิงเข้ามาสู่พระราชวังต้องเป็นผู้หญิงที่สวยโสดแล้วก็บริสุทธิ์และที่สำคัญนะเพคะ
ไปจังไหนฮะ
ต้องเป็นคนที่มียศถาบรรดาศักดิ์หรือเป็นลูกเจ้าฟ้าพระมหากษัตริย์เท่านั้นนะเพคะหญิงสามัญชนคนธรรมดาซุ้มกี่ทุกข์ที่ยากซุ้มมีบัตรคนจนนี่ไม่เอานะเพคะ Impossible no good มินิมา 7 Up
แปลว่าจังไหนแม่น้อง
มืดเติบแล้วจะสิว่า
แต่สำหรับเราคิดว่าได้หมดแล้วแม่น้องเอ้ยตั้งแต่ไม่เห็นสีของเราก็เป็นคนธรรมดาเช่นกันนั่นละ
นี่เสด็จพอ
ว่าจังไหนฮะ
เมาเรื่องว่าธรรมดาน้องสาวอามาจิตเสนก็ยังมีผู้หนึ่งนะเพคะ
ผู้ใดล่ะ
สดสวยงดงามคือกันมาอีลาอีลา นี่น้องสาวอามาจิตเสนรุ่นนี้รุ่น big size ใหญ่บึ้ม16 16 16สูตรปุ๋ย
สัดส่วนติ
ว้าย ถวายบังคมเสด็จปู่เสด็จย่าเพคะ
เอินไว้แต่ฮะ
มอมฉันน่ะซ้อมไว้ภายภาคหน้ามอมฉันน่ะจะได้บอกให้มันชินนะเพคะ
ดีละเพิ่นผิดให้เจ้าน่ะเฝ้าไปลงซื้อสมัครเอาไว้ตะกอนหมู่เด้อแล้วน้ำมันใจเหลือเกินว่าองค์ชายทั้งหาว่าองค์ใดก็องค์หนึ่งต้องมักของใหญ่แน่นอน
ว้ายเสด็จย่ามอมฉันน่ะตื่นเต้นเหลือเกินสิฟาวลงซื้อสมัครเป็นคนแรกเลยล่ะเพคะ
แม่นม
เพคะ
ให้แม่นมไปตีของรองเปล่าบ้านใดเมืองใดมีลูกสาวสวยๆให้มาสมัครได้เลย
แสดงมาเสด็จพ่อกับเสด็จแม่สิให้ม่อมฉันนี่พร้อมทางอามาตย์ไปตีข้องรองเปล่าชาวร้อยเอ็ดเจ็ดหัวเมืองหาหญิงโสดหญิงโสดที่ยังบ่ท่านใดเคยถือเชิงเข้าสู่พระราชวังแมนบ่เพคะ โยเฮ้ โยเฮ้ what's up เฮ้ มาลำวันนี้ปิดวงวันสุดท้าย คนเยอะมาก เพราะว่าบาท80 บาท ถ้าบาทแพงกว่านี้ไม่มีใครมาแน่นอนโย วันนี้มากรวินคลินิก หมอท็อปใจดีคลินิก ขอบคุณพี่น้องทุกคนที่มาวันนี้ อดีจังเลยนะฮะ ที่จะดีกว่านี้เอาเงินมาคนละร้อยคนละร้อยฮะ โยเฮ้
โอ้ยเศร้าประเดิดไปเอาเงิน
ว่า หากินหัวมึงเอ้ย รับด้วยเกล้าเพคะเสด็จพอ
เอาล่ะพวกเจ้าจะรีบไปจัดการกันซะนะ
เพคะ อาศัยหลักผู้เสียเงินให้
ยินเสียงมวนวันฟ้าปีใหม่มันมาถึงแล้วนะ ฟ้าสิไขประตูท้องฟองใดเนาะปีนี้ ฝนสิดีหรือแรงมาฟังเกียรติลาศาสตร์นาคสิลองเล่นน้ำปีนี้ทอได้ ไพ่เหลวบัดให้มาฟังเทพเทวีอาหารดีแนวได้โลกไพ่บะเบียนไกล ไม่อย่างที่ยังเป็นพญาใหม่มันเป็นยาอันวิเศษคนทั้งประเทศคายมาฟังเท้าสิข้าวก่อน บัดนี้หันข่าวย้อนหันอวยทางลำหันมาจาในนิทานที่สิลำในคืนนี้ โยที่ขาบอนบันการลำวันนี้ก่อน แล้วจึงหันหัวย้อนไปจาตานผู้ใหม่มา ปลาแก้มผู้ตางามเอ่ย
เชิญเสด็จเพคะ